สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random คำทำนายนะคะ ในหัวข้อว่าเขาจริงจังและจริงใจกับคุณมากแค่ไหนนะคะ เขาจริงจังและจริงใจกับคุณมากแค่ไหนนะ เป็นคลิป random คำทำนายนะคะ เพราะฉะนั้นคำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เขาจริงจังและจริงใจกับคุณมากแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ ในเวลานี้ ได้ไพ่สิบไม้เท้านะ ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่อัศวินไม้ ได้ไพ่ห้าถ้วย อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่ในอดีตอาจจะเคยจบความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ อาจจะมีอดีตความรักที่ผิดหวังเสียใจมาก่อนนะ แล้วพอได้มาเจอคุณเนี่ย คุณก็คือความสดใสครั้งใหม่ของเขานะคะ คือความรู้สึกใหม่ที่ดีๆสำหรับเขา ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกจากเรื่องราวในอดีตของเขา มันก็ยังคงมีเกาะกินใจเขาอยู่นะคะ อาจจะทำให้เขายังมีความกลัวนะคะ มีความหวาดระแวงนะคะ กลัวในเรื่องการเริ่มต้นครั้งใหม่ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะจบลงเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาหรือไม่ด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คือคนคนนี้ต้องบอกก่อนนะ เขาเป็นคนที่ได้รักใครและรักจริง แล้วเขาเป็นคนที่ทุ่มเทในความรักมากๆนะ แต่คราวนี้ในอดีตที่ผ่านมาของเขาเนี่ย สิ่งที่เขาทุ่มเทกลับไปเนี่ย มันกลับทำให้เขาไม่กลับทำให้เขาเสียใจนะคะ เสียใจแล้วก็เป็นเป็นการเสียใจที่ค่อนข้างหนัก แล้วเขาก็อาจจะมีการปิดประตูตายแล้ว คิดว่าคงจะไม่รักใครอีกแล้ว คิดว่าคงจะไม่มีใครต่อไปแล้วนะ แต่พอเขามาเจอคุณอย่างที่บอกนะคะ เหมือนกับคุณเป็นเป็นโลกใบใหม่ของเขา เป็นความสุข เป็นความสดใสครั้งใหม่สำหรับเขาเลยนะ คุณอาจจะเจอกันจากการทำงานนะคะ ติดต่องานกันนะ หรืออาจจะเจอกันจากการเดินทางด้วยก็ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แล้วความสัมพันธ์ คุณกับเขา จะเป็นเช่นไรต่อ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีการแบ่งปัน มีการเอื้อเฟื้อในเรื่องของความสุขนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก ได้ไพ่แปดถ้วย ได้ไพ่ห้าเหรียญ เขากำลังจะนะคะกำลังที่จะสลัดเรื่องราวในอดีตของเขาเอาไว้ได้นะ เขากำลังจะลืมเรื่องราวในอดีตเรื่องราวเก่าๆของเขาไปได้หรือในกรณีหนึ่งก็คือคุณกับเขาอาจจะเคยนะคะจะเคยคบหากันมาก่อนแล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็กลับมา กลับมาแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะและครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่เขาเรียกว่าต่างคนต่างค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะเขาเรียกว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการร่วมสุขนะคุณยังร่วมทุกข์ยังร่วมทุกข์กันด้วยนะคะเขาเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขในความสัมพันธ์กันด้วยนะเวลาที่เขาอาจจะมีความทุกข์คุณก็คือจะอยู่เคียงข้างเขาไม่ได้ห่างหายไปไหนนะหรือเวลาที่คุณมีความทุกข์เขาก็อยู่ข้างคุณไม่ได้ห่างหายไปไหนด้วยเช่นกันนะคะเป็นการย้อนกลับมาที่ดีขึ้นกว่าเดิมความสัมพันธ์ดีขึ้นกว่าเดิมนะหรือถ้าเขาเคยมีอดีตมาก่อนเขาก็จะสามารถหันหลังให้กับอดีตของเขาได้แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ ในไพ่สองเหรียญการประคับประคองนะคะ การประคับประคอง แล้วก็ได้ไพ่ Emperor เขาค่อนข้างมั่นคงและจริงจังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขาค่อนข้างที่จะจริงจังและจริงใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะระหว่างเขากับคุณถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะเขาก็จะมีการติดต่อกับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งบางทีอาจจะมีการเงียบหายไปบ้างนะนิ่งไปบ้างเพราะว่าในเรื่องของภาระหน้าที่การงานของเขานะแต่ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งคุณในเรื่องของการติดต่อนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขา จริงจังและจริงใจกับคุณมากแค่ไหนนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มีความอ่อนหวานนะคะเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็นะคะสี่เหรียญเขาค่อนข้างที่จะห่วงคุณนะ ในไพ่เจ็ดถ้วย ถึงแม้เขาจะมีตัวเลือกเข้ามามากมายแค่ไหนหรือมีคนเข้าหาเขาเยอะเยอะมากมายเพียงใดก็ตามนะแต่คุณคือหนึ่งเดียวสำหรับเขาคุณคือคนเดียวสำหรับเขาคุณคือคนที่เขานะคะ เฝ้ารอเวลาของการได้มาเจอกันนะคะคุณคือหนึ่งเดียวในใจเขาเลยแหละนะคะอันนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ได้ไพ่หกไม้ ได้ไพ่หกถ้วย ได้ไพ่ Devil อีกนิดหนึ่งนะคะ ได้ไพ่ Devil เข้ามา แล้วก็ได้ไพ่หกถ้วยเข้ามาด้วยนะคะหกไม้เท้าหกถ้วย Devil เป็นความรักที่มีความคลั่งไคล้มีความหลงไหล นะคะ แล้วก็เป็นความรักที่คุณกับเขาหนึ่งเลยอาจจะมีความ ระยะทางไกลกันหรืออาจจะเป็นคนที่ที่บอกนะคะจะเป็นคนเก่าที่หวนกลับมาหรือเป็นคนที่มีวัยหรืออายุที่ต่างกันนะ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาจะอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะเนาะมากมากหรือว่าอ่อนแก่กว่ากันประมาณ สี่ห้า ปีนะคะได้ไพ่เด็กเหรียญ ได้ไพ่ แปดดาบเขาไปไหนจากคุณไม่ได้แน่นอนนะคนคนนี้ ต่อให้มีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจอะไรกันก็แล้วแต่นะเขาก็ไม่เคยที่จะคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะคะ คุณกับเขาในเรื่องความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนักอาจจะมีบ้างในเรื่องของความไม่เข้าใจกันการมีปัญหากันนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปไหนจากกันนะคะไพ่แปดดาบ คิดมากนะคะคิดมากในความสัมพันธ์หวงแหน มีความไม่เข้าใจกันนะ เขามีหลายๆเรื่องที่เขาต้องจัดการนะคะในส่วนตัวของเขาเองนะคะ หลังจากเขาจัดการแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาหาคุณนะมาอยู่กับคุณมาเลือกคุณ ได้ไพ่ Tower ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะอาจจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะอย่างที่บอกอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางด้วยก็ได้ระยะทางที่ไกลกัน นะ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลานะไม่เคยคลาดสายตาไปจากคุณถึงแม้ในช่วงเวลาที่คุณเขาจะไม่ได้คุยกันนะ หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่เขาอาจจะงานยุ่งยังไงเขาก็ยังแอบส่องคุณยังแอบมองคุณอยู่นะ ได้ไพ่สองดาบ ในบางช่วงบางเวลาอย่างที่บอกจะไม่ได้คุยกันนะแต่เขาก็ส่องคุณอยู่เสมอ ได้ไพ่ Judgment นะเขาเรียกว่าโชคชะตานำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันได้ไพ่สามถ้วยนะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Queen ไม้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เก่งในสายตาเขาแล้วก็เป็นความรักที่เขาอยากจะมอบความรักมอบความจริงใจให้กับคุณนะเขามีความสุขเวลาที่เขาได้อยู่ได้อยู่ใกล้คุณได้อยู่กับคุณได้คุยกับคุณ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักระหว่างคุณและเขาครั้งนี้นะเขาหวงแหนและก็จริงจังจริงใจในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาจริงใจกับคุณนะไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่ปิดท้ายกองนะคะเขามีความจริงใจกับคุณมีความมั่นคงในความรักที่มีให้กับคุณและคุณก็คือหนึ่งเดียวในใจเขาคือรักเดียวในใจเขาในเวลานี้นะคะเขาไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนใจไปจากคุณเลยนะ ก็ขอให้คุณได้ประสบความสำเร็จและมีความโชคดีในความรักครั้งนี้นะคะ